จีน
ค่ะ
ที่จังหวัดนครสวรรค์ถือว่าในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างจังหวัดนครสวรรค์นะคะ เป็นอีกหนึ่งจังหวัดค่ะ ถ้าพูดถึงเทศกาลตรุษจีนแล้วทุกคนจะต้องมาเที่ยวที่นี่เลย
ใช่แล้วค่ะ ในฐานะเด็กนครสวรรค์นะคะ ทุกๆ ปีจะรู้ดีเลยนะคะ ว่าถ้าเกิดเทศกาลตรุษจีนปากน้ำโพมาแล้ว ไม่ผิดหวังแน่นอนสมกับที่รอคอยมาตลอดทั้งปีแน่นอนค่ะ อย่างเช่นในปีนี้นะคะ งานเทศกาลตรุษจีนปากน้ำโพ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สืบสานงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ ปีนี้นะคะเป็นเรียกได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีมาอย่างยาวนานและปีนี้คุณมัทธิดาคะเป็นปีที่
ค่ะ
หนึ่งร้อยห้า แล้วด้วยค่ะ
โอ้โฮ
การจัดงานนะคะก็อยู่ภายใต้
ปีที่นี้ใหญ่โต
ใช่แล้วค่ะ
เช่นเคยนะคะมีทุกๆปีเลยทีเดียว
ใช่แล้วค่ะแต่ก็ต้องอยู่ภายใต้มาตรการการป้องกันของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ
อืมนะคะ หลายคนก็ไปร่วมงานกันนะคะ ที่เห็นอยู่คือพิธีเปิด
ใช่แล้วค่ะ นายสิริรัตน์ชุมอุปการค่ะ
ค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ เป็นประธานในการเปิดงานเทศกาลตรุษจีนปากน้ำโพ ปีนี้นะคะ ปีที่ หนึ่งร้อยห้า ค่ะ โดยมีนายเกียงศักดิ์อัศวรัตน์นะคะ ประธานคณะกรรมการจัดงานกล่าวรายงานค่ะ สถานที่นะคะก็บริเวณหาดทรายนะคะ ต้นแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ สำหรับพิธีเปิดนะคะ อย่างภาพที่เห็นนะคะ ก็จะมีการแสดงสีแสงสีเสียงนะคะ อลังการมากมายค่ะ ซึ่งสำหรับการเปิดงานพิธีตรุษจีนปากน้ำโพในปีนี้นะคะ ก็มีวัตถุประสงค์คือการสืบสานประเพณีวัฒนธรรม ประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ ที่เรียกได้ว่ามีมาอย่างยาวนานนะคะ อันเป็นความศรัทธาและความสามัคคีของชาวปากน้ำโพนั่นเองค่ะ
และพิธีเปิดก็เป็นการแสดงบนเวทีบนชายหาดนะคะ ก็จะเล่าเรื่องราวการอพยพของชาวจีน ผ่านเทคนิคการฉายภาพบนองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิม แล้วก็การแสดงมังกรทองค่ะ รวมไปถึงการแสดงสิงโต ห้า สายพันธุ์ คือปักหนำโพโง่ซกนะคะ ลำนางฟ้าเองกอ และนอกจากนี้นะคะ ยังมีการแสดงแสงสีเสียงที่ใช้เทคนิคเป็นการฉายภาพบนจอนะคะ อย่างที่เราเห็นตามภาพเลย แล้วยังมีการแสดงแสงสีเสียงแมปปิ้ง การปิดท้ายด้วยการจุดพลุสวยงามตระการตาเลยทีเดียวค่ะ เป็นที่ประทับใจของผู้ที่ไปร่วมงานพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่แบบนี้นะคะ ภายในงานค่ะเขาก็จะมีการไหว้เจ้าขอพรที่ศาลชั่วคราว ทั้งศาลเหนือแล้วก็ศาลใต้นะคะ ไหว้องค์เทพเจ้าเสริมดวง พิธีแก้ปีชงด้วย
ค่ะ
อาคารจำลองนะคะ แล้วก็มีการแสดงบนเวทีชายหาดด้วยล่ะค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ทั้งนี้นะคะ ภายในงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพในปีนี้ อย่างที่บอกกันไปค่ะ ก็ต้องจัดขึ้นในรูปแบบของ New Normal แล้วก็ขบวนแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพนะคะ
ค่ะ
ก็ยังคงเป็น เอ่อ ยังคงอัตลักษณ์ ความศักดิ์สิทธิ์
อืม
แล้วก็ความศรัทธาของชาวตลาดปากน้ำโพที่มีมาอย่างยาวนาน ก็ปีนี้เป็นปีที่ หนึ่งร้อยห้า แล้วนั่นเองค่ะ
นะคะ ยาวนานแล้วก็ยิ่งใหญ่แบบนี้ แล้วมาพร้อมกับความเชื่อและความศักดิ์สิทธิ์นะคะ ของการจัดงานในทุกๆปีค่ะ แต่ปีนี้ไปเที่ยวกันได้นะคะ แต่ก็อย่าลืมค่ะ การ์ดอย่าตกด้วยแล้วกันนะคะ กับคนเยอะๆแบบนี้อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยพกเจลแอลกอฮอล์หยิบจับมาล้างมือบ่อยๆละกัน
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะคะ ป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วยกันนะคะ โอ้ยิ่งใหญ่เนาะสวยงามมาก
ยิ่งใหญ่มากค่ะ
แล้วก็องค์สมมุตินะคะ เจ้าแม่กวนอิมสวยงามทุกปี กระบวนการของการเลือกหรือคัดสรรองค์สมมุติในแต่ละปีก็จะผ่านกระบวนความเชื่อของชาวปากน้ำโพกันด้วยอืมนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
สวยงามจริงๆ